ชั่วดี
เด
อยู่ในกะโหลกมาเขกปกปกจำไว้ให้ดี
อยู่ในกะโหลกมาเก็บ จำไว้ให้ดี
ชั่วดี
ว่าดีอยู่ในกะโหลก
อยู่ในกะโหลกมาเขกปกปกจำไว้ให้ดี
ไม่เก็บ จำไว้ให้ดี
เข้ามาพวกรัฐมนตรีซ่อ
เข้ามาพวกรัฐมนตรีซ้อซ้อตัวดี
ตัวดีกูจะให้พ
จะให้พ
ร
ร
ไปนั่งอยู่ในสภาอย่าให้เขาด่าจงพึงสังวร
ไปนั่ง อ่ะ อ่ะ
แขวนพระเป็นอุทาหรณ์ประชาชนเดือดร้อนเขาจึงเดินขบวน
โอ้ย ร้องเพลงนี้เฮ้ยเอ๊ะอะไร
ผมได้กลิ่นอะ
กินอะไรอ่ะ
เป็นอะไรฮะ
กลิ่นเขาจะยุบสภา
เฮ้ย
ทำจมูกคิดว่ากลิ่นส้วมแตก
กินส้วมแตกกับ
นะ
กินยุบสภาพอๆกันนะ
เฮ้ยจริงว่ะ
อ้าวทำไมฮะ
พอส้วมแตกคนก็แตกหึ่มออกไปใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไปหาที่ใหม่
เออ
ยุบสภาเหมือนกัน
เออ
สสก็แตกหึ่มแล้วไปหาพรรคใหม่ไง
เอ้ย
นี่นะล่าสุ
นี่
ฮะ
ด
ครับครับ
ยังไง
พรรคชาติไทยพัฒนา
เนี่ย
ใช่ไหมชาติไทยพัฒนานะ
ถูกต้อง
ใช่ ของคุณวราวุฒิ
ก็ มีลูกพรรคย้ายไปหนึ่งบ้าน
อ่า
เจ้าของพรรคทนไม่ได้
บ้านนครปฐม ย้ายไป
<laughs> ย้ายตาม
ปกติมีแต่หัวหน้าพรรคเนี่ยเขาย้ายแล้วลูกพรรคตามไปใช่ไหมสมัยก่อนจำได้ไหม
อันนี้ลูกพรรคไปก่อน
ความหวังใหม่ที่ย้ายไปอยู่กันกับเพื่อไทยไทยรักไทยนะ ลูกจิ๋วบอกได้พาไปทั้งพรรคเลยแต่นี่ลูกพรรคกันก่อนเลย
ลูกพรรคไปก่อน
แต่นี่ลูกพรรคกันก่อนเลย
ลูกพรรคไปก่อนเฮ้ย
โอ้ย
อย่าเพิ่งย้ายพรรคอย่าเพิ่งย้ายพรรค
กลับมา โอ้ ยตายแล้ว ผมคิดว่ามีใครมาซื้อตัวไป รวบพลาดหลุดจากเกรฟไปเนี่ย
ผมก็รู้
ยังไม่ตาย แค่ตกหลุม
แกตกหลุมนี่ตกหลุมธรรมดาเลยถ้า
ตกหลุ
นะ
ตกหลุมรักเนี่ยโอ
ม
โอ้โหไปกันใหญ่เลย
้ย เอา
นะ
มาว่ากัน
ยุบสภาจะมาตอนไหนไม่รู้แต่ตอนเนี้ย
มันมีกลิ่นมันมีกลิ่น
ย้ายพรรคไปเพียบ
ย้ายไป
บอกแล้ว
แล้วนะฮะ
เฮ้ยอาจารย์พัดว่าไงนะเมื่อกี้ปกตินี่เวลา
ฮะ
ปกติเนี่ย
เขาย้ายพรรค
เวลาเกิดการเลือกตั้งหรืออะไรเนี่ย
เออ
หัวหน้ากวนเนี่ย
หัวหน้ากลัว
หัวหน้าพรรคเนี่ยจะย้ายไปก่อน
ต้องไปก่อน
แล้วลูกพรรคตาม
ตามไป
อันนี้ปรากฏการณ์พิเศษมากเลย ลูกพรรคเขาก็ย้ายของเขาไป 6-7 คนน่ะ
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่นครปฐมย้ายไป
นครปฐม
6-7 คน
ฮะ
หัวหน้าพรรคทนไม่ได้ ขอย้ายไปก่อนนะ แล้วนึกว่าจะยุบพรรคนะเปล่าพรรคก็ไว้อย่างนั้นแหละ แต่ขอไปอยู่กับภูมิใจไทย
เขาเรียกว่าย้ายตูดตาม เฮ้ยย้าย
ย้ายก้น
ย้ายติดตาม
ย้ายติดตาม
พิมพ์ผิดย้ายตูดตาม
โอเคพอหอมปากหอมคอ ข้างทำเนียบของเราตอนนี้
ครับ
ชื่อว่าตอนว่ายุบสภาจะมาตอนไหน
ใช่ใช่ใช่
อ้าวก็เขาบอกแล้วว่ามกราเขายุบ
อ่า
จะมาวุ่นวายจะมาวุ่นวายอะไร
31 มกรา เอ้าแต่ว่าก็อีกฝั่งนึงเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายแค้นใช่ไหม ฝ่ายค้านนี่ยังไม่แน่แต่ฝ่ายแค้นเนี่ยเขาบอก ไหนๆแกจะยุบสภาขอฉันสักตุ๊บหนึ่งก่อน ขอฉันเขาเรียกว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนเลยไหมเนี่ยสักตุ๊บหนึ่งว่างั้นเนี่ย
จริงๆจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบ
ครับ
นะฮะชิงเหลี่ยมกัน
ชิงเหลี่ยม
ผมก็ยังสงสัย ว่าจะชิงทำไมเหลี่ยมเนี่ย
ทำไม
แกก็อยู่ของแกดีๆอยู่แล้ว
คนละเหลี่ยมกัน
ไปเยี่ยมกันบ้างเปล่า
ผมไปเยี่ยมญาติเขาไปเยี่ยมเยอะแล้ว
ไม่มีชื่อไม่มีชื่อ
แปลกคนนะ อยู่โรงพยาบาลเนี่ย ไม่มีใครไปเยี่ยมเลยนะ
ลูกก็ไม่ไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมน้อยมาก แต่พอไปอยู่ในคุกนะ โอ้โหลูกนี่ไปเยี่ยมเป็น
10 กว่าครั้ง
แล้ว เกิดว่าจีเทาเนี่ยเขามีกิจกรรมพิเศษได้ ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะ แล้วลุงเขาจะมีกิจกรรมพิเศษบ้างได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ฮะทำไมอ่ะ
มันอยู่คนละเรือนจำ
คนละเรือนจำอันนั้นเรือนจำธรรมดา
ธรรมดา
อันนี้เรือนจำพิเศษ
อ๋อใส่ไข่ว่างั้น
พิเศษใส่ไข่สิ ใส่ไข่แล้วก็ใส่นม หลายอย่าง
มันถึงพิเศษใช่ไหม
กลับมาที่เรื่องเราทำไมต้องยุบสภาทีนี้ก่อนว่าการยุบสภาเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่ง ของนายกรัฐมนตรี
ของรัฐบาล
ในการควบคุมสภา คือสภาเนี่ยแต่งตั้งนายก นายกมีหน้าที่บริหารก็เป็นผู้มีอำนาจบริหารทีนี้บางทีเนี่ยมันก็เกิดเหตุสภากลั่นแกล้งหรืออะไรทั่วโลกเหมือนกันหมดนะ นายกจึงมีอำนาจอยู่อำนาจหนึ่ง สภาวุ่นวายมากนัก
ครับ
ก็ทูลเกล้ายุบสภา ยุบสภาก็เป็นอันว่าเลือกตั้งใหม่รัฐบาลก็รักษาการต่อจนกว่าจะ
ได้รัฐบาล
ได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมาทีนี้ไอ้การยุบสภาเนี่ยในอดีตมันก็เป็นการเครื่องหมายหลายอย่าง
ครับ
สมัยพลเอกเปรมเนี่ย ท่านใช้วิธี
ยังไง
ยุบสภา เพื่อแสดงความรับผิดชอบ ต่อการทำงานของท่าน
ครับ
เช่น น้ำมันขึ้นบาทหนึ่ง
ตอนนั้น
น้ำมันขึ้นบาท
แค่บาทเดียวนะ
นายกก็ยุบสภา
โอ้โห
เพราะว่าสภาตั้งท่านมา มีปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนก็เถียงกันมากก็ยุบสภา นะ หรือสมัยหลังๆมา ก็เกิดการต่อสู้กันทางสภาเสียงมินเม กฎหมายทางการเงินเนี่ย
ครับ
ถ้าเข้าไปโหวตในสภาแล้วไม่ผ่าน รัฐบาลแพ้เนี่ยก็จะต้องลาออก
ต้องลาออก
เพราะงั้นถ้ามันมินเมยังไม่ทันจะได้อภิปรายอะไรกันก็ยุบซะก่อนเลือกตั้งใหม่ล้างไพ่ อันนี้คือเครื่องมือ
บางทีบริหารจัดการไปเนี่ยเฮ้ยกลัวฝ่ายค้าน มันจะเป็นฝ่ายแค้นเว้ยขออภิปรายไม่ไว้วางใจสักตุ๊บสองตุ๊บเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คือมีเขาเรียกว่ามีการชิงไหวชิงพริบกันเพราะว่าเขาบอกงี้นะคือนายกเนี่ยมีอำนาจในการยุบสภาก็จริงแต่ ต้องก่อนที่จะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเพราะถ้ายื่นเมื่อไหร่ปุ๊บไม่มีสิทธิ์นะ
ใช่
ประธานสภาท่านวันนอร์เนี่ยออกมาบอกเลยนะ
ใช่
ว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขายื่นซึ่งต้องมีเสียงเนี่ยเขาเรียกว่า100เสียงจาก500เนี่ยนะก็คือ สามารถที่จะยื่นได้เนี่ยนะแล้วพรรคฝ่ายแค้นเนี่ยเขาสามารถยื่นได้พอยื่นปุ๊บเนี่ยนะแล้วรับมาเนี่ยนะ
ครับ
จะไปยุบไม่ได้นะต้องยุบก่อนมันถึงชิงไหวชิงพริบกัน
อันเนี้ยมันก็มีนักกฎหมาย มือดีของเรา นั่นก็คืออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ ท่านก็ออกมาบอกเลยเฮ้ยท่านวันนอร์ ไม่ได้เพิ่งจะเป็นประธานครั้งเดียวอย่าตีความเข้าข้างให้มามากนัก มันสามารถที่จะยุบได้ยังไงท่านกลับไปดูกฎหมายให้ดีมันแต่ละรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับไม่เหมือนกัน
อ๋อ อย่าไปยึดรัฐธรรมนูญฉบับเดิมนะ
ซึ่งความเห็นอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็บอกว่าถึงแม้ยื่นแล้วเนี่ยแต่ยังไม่เกิดการอภิปราย นายกก็มีสิทธิ์ยุบสภา
ได้ ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละรัฐบาล
เก่งๆกันทั้งนั้น
เพราะงั้นส่วนใหญ่ที่ยุบสภาเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นเครื่องมือแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางหนีทีไล่
ใช่
ก็เอาไว้หนีการซักฟอก
ครับ
หรืออาศัยช่วงชิงจังหวะที่ตัวเองมีผลงานดีๆแล้วก็สสกำลังหลั่งไหลเข้ามาย้ายพรรคเข้ามามหาศาลเนี่ย ได้เปรียบแล้วถ้าปล่อยไว้อีกระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะทำให้เกิดการเสียเปรียบได้ก็ชิงยุบสภาเพราะฉะนั้น31 กรกฎาคมตามที่เคยตกลงกันไว้ อาจจะเป็น 12-13 ธันวาคมนี้ก็ได้
ก็ฝ่ายแค้นไงเขาบอก12 ธันวานี่เอาแน่ยื่นอภิปรายไม่ไว้ยื่นซักฟอก
ยื่นซักฟอก
ซักฟอกแบบนี้กับพวกฟอก ในสภากับไปฟอกไตเนี่ย
คืออย่างนี้มันอยู่ที่ช่วงเวลานะ
ช่วงเวลา
คือถ้าเกิดว่ายื่นซักฟอกในสภานะปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดว่าฟอกไตเนี่ยนะ สัปดาห์ละครั้งนะ ปีนึงก็ถึง52 ครั้ง
บางทีสัปดาห์ละ3 ครั้ง
ถ้าอาการหนักก็ทุกวัน ทีนี้ประเด็นคือเรื่องของการยุบสภาเนี่ยพอมันเกิดการยุบสภาแล้วเนี่ยอำนาจความได้เปรียบมันก็จะอยู่ที่รัฐบาล ไประยะเวลาหนึ่งเลยล่ะเขาบอกว่ารวบรวมเวลาแล้วกว่าจะตั้งแต่ยุบสภาไปจนถึงได้นายกใหม่เนี่ยนะก็ใช้เวลาอย่างน้อย 6-7 เดือน
ใช่
เกือบครึ่งปีนั่นกันนะ
เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะควบคุมสั่งการอะไรบางอย่างได้อีกเยอะนะ
แต่อำนาจอาจจะไม่เต็มอำนาจอาจจะลดมาแค่ครึ่งเดียว
อันนั้นก็ว่าไป
รักษาการ
จริงๆแล้วอ่ะ ทำไปเถอะ ใครจะมาว่าอะไรล่ะ
นี่นะฮะ
เพราะงั้นนี่คือเหตุผลที่ยุบสภา
ทำไมต้องยุบสภา
มันมีกลิ่นมาว่างั้นนะเราก็เลยมันต้องมาคุยกันตรงนี้
พอยุบสภาแล้วเนี่ยใครมันจะมีความสุข
ประชา happy สิ
ประชาชน happy มีความสุข
โอ้โหทำไมจะไม่ happy รอรับทรัพย์
รอรับทรัพย์เลยเหรอ โอ้ขนาดนั้นเลย
คือมันเกิดการเศรษฐกิจหมุนเวียนเพราะเขาบอกว่าทันทีที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างถูกกฎหมายก่อนนะ มีค่าใช้จ่ายอย่างถูกกฎหมายเนี่ย
เยอะเลย
สสเนี่ยลงสมัครสมมุติว่ามีทั้งหมด500คนเนี่ย
ครับ
ก็จะมีผู้สมัครอย่างน้อย2หรือ3เท่า เอาตีซะว่า3เท่าแล้วกัน
1,500
เขตหนึ่งก็ 1,500 คน
ครับ
1,500 คนเนี่ยมีสิทธิ์ใช้จ่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตามกฎหมายเลยนะ
คนหนึ่งประมาณ 1-2 ล้านบาท
โอ้โห
ก็เฉพาะเงินตามกฎหมายเนี่ย 1,500 คนคนละ2ล้านบาทก็ 3,000 กว่าล้านแล้วนะอันนี้เฉพาะที่สสจ่ายนะ
3,000 จ่ายเอง
ไม่นับที่กกตเป็นคนจ่ายกกตจ่ายยังไงจัดการเลือกตั้งแต่งตั้งกรรมการการเลือกตั้งใช่ไหม
กกตจังหวัดกกตอำเภอนี่นะ
หน่วยเลือกตั้ง
หน่วยเลือกตั้งอีก
หน่วย
ใช่
ใช่ไหมอย่างน้อยก็ หมู่บ้านละเกือบ2หมู่บ้านหน่วยหนึ่งอย่างเงี้ย
หมู่บ้านประเทศละ70,000กว่า
70,000กว่าหมู่บ้านเอาครึ่งนึงอ่ะสมมติ2หมู่บ้าน1หน่วยเนี่ยครึ่งหนึ่งก็มี 35,000แต่ละหน่วยเลือกตั้งเนี่ยใช้ เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเนี่ย
ก็ต้องจ่ายงบเข้าอีกเบี้ยเลี้ยง
10-20 คน
ใช่
10-20 คนเนี่ยจะได้เบี้ยเลี้ยงไม่ใช่เฉพาะวันเลือกตั้งนะมันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนเตรียมการคณะกรรมการกกตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรก็ว่าไป
บัตรกันยังไงอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็พิมพ์บัตร แล้วก็ สร้างหีบเลือกตั้งค่าขนส่งค่าเครื่องบินใช้เงินนั่นแหละตกแล้วเนี่ยประมาณสัก 2-3 หมื่นล้าน เบ็ดเสร็จเนี่ยเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีเงินหมุนเวียนอย่างถูกกฎหมายนะประมาณสัก 4-5 หมื่นล้าน
โดยเฉพาะพรรคการเมืองแต่ละพรรคนี่เขาบอกอยากได้สสเยอะนี่ต้องมีไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน
โอ้โหขนาดนั้นเลย
อันนั้นแบบไม่ซื้อเสียงนะ ถ้าแบบซื้อเสียงเนี่ย ก็เยอะอยู่
เยอะ
แล้วซื้อเสียงเมื่อก่อนเนี่ยใช่ไหมเราเคยได้ยินนะ อะไรนะยี่120
ยี่ห้อย120
ซื้อเสียงแค่120เดี๋ยวนี้120ประชาชนก็ไม่เอาแล้ว
เอา
แล้วเลือกไม่เลือกอีกเรื่องนึงนะแต่ไม่เอาแล้ว แล้วกระแสเนี่ยแรงมากโดยเฉพาะภาคใต้บ้านผมเนี่ยกระแสแรงมากนะ แถวบ้านผมเนี่ยเขาว่ากันว่านะว่ากันว่าเพราะบ้านผมไม่ได้รับนะ เพราะเหตุว่าเขาไม่กล้าจ่าย <laughs> เขากลัวเราเอามาเล่า
แต่เราก็ฝากไว้ซะด้วย
แต่เราได้ยินชาวบ้านว่า พรรคแรกเนี่ยเสนอ1,000พรรคที่สองต่อหัวนะ พรรคที่สองบรับ ด้วยการเสนอ 1,500แล้วก็ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเตรียมการว่าจะต้องเบิ้ลอีกสัก500เป็น 2,000
เป็น 2,000
ปรากฏว่าไอ้พรรคที่ชนะเนี่ย
ครับ
รู้แก้ว
รู้แก้ว
เสนอ 2,500 เลย
โอ้โหดักไปเลย
เพราะงั้นพี่น้องประชาชนชาวไทยครับ ถ้าไม่ได้ถึง 2,500 เนี่ย
ครับ
แสดงว่าท่านค่าตัวถูก
โอ้โห
เพราะบ้านผมเขา 2,500 เลยนะ
ถึงขนาดนั้นแล้วนี่นะอัน
เออ
แต่กกต.ทั้งประเทศ
นี้นะ ฮะ
จับไม่ได้สักคน
เออ
อันนี้มันไม่ใช่กระแสแล้วเขาเรียกกระสุน
เออ ก็พี่น้องก็รับตังค์แต่อย่าไปเลือกอย่าไปเลือก
อย่าไปเลือก
คือตอนประชาชน happy เนี่ยหมายถึงว่าสสก็ happy ด้วยนะ ค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่า เกรด A เกรด B เกรด C สสนี่เกรด A เนี่ย80 กิโลนะ
ฮะ80 กิโลเลยเหรอ
ใช่
ซื้อตัวหรือพักช่วย
ซื้อตัว
โอ
ซื้อตั้ว
มาอยู่ด้วยกันเลยเกรดเอนี่ก็หมายความว่ามั่นใจได้เลยว่าไอ้ตาคนนี้ได้แน่ๆวะนี่นะ
มาอยู่ด้วยกัน
นี่นักเหงานี่เกรด
เอาไปเลย
A นะ
ฮะ
ถ้าเป็นเนื้อวัวญี่ปุ่นนี่ระดับ A5 เลยนะ
ไอ้ฮะ
มีไขมันแทรกทั้งตัว
ผมไม่ใช่โคขุนพลอย่างเขา
ไม่ใช่ ไอ้โคเนี่ย
อ่า
เนื้อวัวเนี่ยที่เขาทำให้ไขมันแทรกได้เนี่ย
เออ ครับ
มันทำโดยการเลี้ยงโดยใช้เบียร์
ใช้เบียร์เลี้ยง
แล้วก็ใช้อาหารเสริม
กักบริเวณด้วยไม่ให้เดินมาก
อย่างดี เพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้มันเป็นเบาหวาน
ให้มันป่วยให้มันป่วย
ไขมันกระจาย เนื้อมันจะนุ่มพิเศษ
เออ เออ
ก็คือมีค่าตัวไอ้ที่ว่าเป็นกิโลเนี่ยคืออย่างนี้เขาเอาแบงค์พันหอมๆใหม่ๆเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ชั่งกิโลนึงเนี่ยกิโลมันจะได้ล้านหนึ่ง
1 ล้านเท่ากับ1กิโล
ครับ อืม
1 ล้านเท่ากับ1 กิโล
ก็
เนี่ย
เลือกตั้งทีหนึ่งก็
แล้วถ้าเขามาเสนอให้อาจารย์เนี่ยกี่กิโลอาจารย์ถึงจะไป
ผมก็
เท่าไหร่
400-500ก็
ของผมนี่นะ อย่าว่าแต่กิโลเลยครับ
เออ
ขีดเดียวผมก็ไป
เออ
ไปตั้งแต่แสนนึงแล้วนะ
แสนแล้ว
คือมันเหมือนตลาดนัดเขาบอกเปรียบเทียบเหมือนตลาดนัดวัวควายอ่ะพอได้เวลาช้อปปิ้งโอ้นี่ฝีมือนี่ว่า
ฝีมือดีกว่าเกรดเอ
ถ้าลงเขตเรานี่ได้แน่ๆ
ได้แน่
ผมอยู่ภาคนี้ผมว่านั่งเอามา อยู่ผม
80 โลเลย
80 โลเพื่อจะเอาไปใช้จ่าย
80 โล ครับ
นะและที่สำคัญคือประเด็นคือพี่น้องประชาชนต้องระวังเรื่องพวกนี้
อ่า ครับ
ต้องระวัง
เพราะยิ่งแจกมากแจกหนักเนี่ย
อ่า
ครับ
ก็ให้เป็นรู้กันว่าเงินบริสุทธิ์มันมาไม่ได้
ใช่
เออ
เพราะยิ่งสมัยนี้นะ
อืม
มันมี digital footprint
ครับ
ใช่
มันมีที่มาของเงิน
อ่า
อยู่ๆจะไปยืมมาจะไปอะไรมาเนี่ยมันไม่ได้หรอกเขาเห็นเส้นทางเงิน
เขาเห็นเส้นทางเงิน
มันตาม
เพราะฉะนั้นเงินซื้อเสียงมันเป็นเงินผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ได้หมด อ่า
เวลามันจะมามันก็ต้องมาแบบผิดกฎหมาย
อ๋อ
เออ
เพราะงั้นมันจะเป็นเงินเทา
ครับ
อ๋อ
เงินเทามาจากไหน
ฮะ
ก็มาจากค่า member ที่
แลกเข้า3 ล้าน
แลกเข้า3 ล้าน
เออแล้วก็ทีละแสน
ทีละแสนแล้วก็
นี่
เออ
ห้องใต้บันได
ใช่
เสร็จแล้วก็
ผ่านห้องของผบ.มา
นี่เราไม่รู้นะว่าผบ.คนนี้
เออ เออ
ฮะ
ถ้าเกิดเราจับกันไม่ได้ในอนาคตแกอาจจะไปลงสสก็ได้
ครับ
เออ
เพราะแกตุนไว้เยอะ
เออ
นะ
ก็
ตุนเสบียงไว้เยอะเหมือนกันนะ
คงจะได้เยอะแล้วล่ะทำไมยุบสภาประชา happy มีการเลือกตั้งอาจารย์
เงินมันหมุนเวียนมา
มีการเลือกตั้งนี่ระหว่างกระแสกับกระสุนเนี่ย
ครับ
นะอะไรสำคัญกว่ากัน ปี 66พรรคที่ไม่มีกระสุนแต่มีกระแส
ก็ พรรคประชาชน
เห็นไหม
พรรคเด็กไงพรรคเด็ก
พรรคประชาชน
เรียกพรรคเด็กกัน
ได้มาเพียบเลย
ใช่นะฮะ
อันนี้กระแสจริงๆเนี่ยกระแสเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ในเขตกรุงเทพ
ครับ ใช่ใช่
ครับ
พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปเนี่ยดู
พลิกแบบยกยวง
อ่า
กระแส
เลยนะ
อ่า
เขาบอกว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเลือกตั้งกันมายังไงก็ไม่รู้แหละ แต่คนกรุงเทพเลือกนายกเสมอเพราะมันเป็นตัวชี้ขาด
เป็นตัวชี้ขาด
คลิกไปทางนั้นทางนั้นก็เป็นนายกพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นนายกเนี่ยภาคใต้มีอยู่แค่50กว่าเสียง
ครับ
อีสาน 200-300 อะไรนู่นน่ะเราไม่เคยชนะหรอกภาคใต้น่ะภาคใต้ชนะมาเนี่ยแต่ไม่เคยชนะอีสานเหนือ
ที่อื่น
แต่พอมาได้กรุงเทพ
กรุงเทพ
30 เสียง
ครับ
รวมกันแล้วกลายเป็นพรรคใหญ่ตลอดเพราะงั้นแบบเดียวกันคราวที่แล้วพรรคประชาชนเนี่ย แต่พรรคประชาชนเนี่ยเกิดกระแสอย่างกว้างขวาง
ครับ
ก็คือเกิดกระแสตามหัวเมืองด้วย
ใช่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่ทั้งหลาย
ชลบุรีอะไรเงี้ยนะ
พังพินาศหมดเลย
พังพินาศเลย
พังพินาศหมด
เพราะนั่นคือกระแส
กระแสแต่กระแสเนี่ย ท้ายที่สุดเนี่ยกระแสเนี่ยเวลาจะชี้ขาดกันเนี่ย มันก็ต้องระวังกระสุน มันมี2กระสุนนะ
ครับ
ก็คือกระสุนที่เราเปรียบเป็นเงิน นะก็คือการใช้เงินซื้อเสียงเนี่ย
ครับ
โอ้โหใช่ไหม
ครับ
โค้งสุดท้ายเทกันหมดหน้าตักเนี่ย ก็ยังเห็นบ้านใหญ่หลายบ้านก็ได้มาหรือบางคนที่เขาทุ่มเต็มหน้าตักก็ได้กลับมา อีกอันหนึ่ง กระสุน
ของจริง
ของจริง อาจารย์สมชายคะแนนดีใช่ไหม 35,000
โอ้โห
ปืนกระบอกหนึ่งกระสุนเม็ดหนึ่งมันไม่กี่ตังค์
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมดคู่แข่งอันนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้ อยู่ระดับล่างแล้วอยู่ระดับท้องถิ่นท้องถิ่นยังใช้อย่างนี้อยู่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเวลามีการเลือกตั้งเนี่ยเศรษฐกิจมันสะพัดอยู่แล้วแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องอาจารย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนี่เบิกบานกันหมดรถแห่
รถแห่ใบปลิว
ป้ายโฆษณาใบปลิว
ใบปลิว
คนเดิน
คนเดิน รณรงค์
รณรงค์เชียร์อย่างเช่นนางเหงา
แต่ยาสิงโตไปเชิดเอาลิเกไปเล่นนะไม่ได้นะ
เดี๋ยวจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
เครื่องเสียง ห้องบันทึกเสียง อย่าลืม
อย่าลืม
เลือกตั้งอาทิตย์นี้
เลือกตั้งอาทิตย์นี้
แล้วก็
นางเหงาบรรเทาทุกข์มาแล้ว
ทุกอย่างมัน
ทีมงานถ่ายทำคลิป
ใช่
ต่อใช่ไหมรายการโทรทัศน์โอ้มีเยอะเลยสปอนเซอร์นี่
แล้วเดี๋ยวนี้ต้องเน้นออกโซเชียลมีเดียต้องทำออก TikTok ต้องโน่นนี่นั่นแล้วพวกหัวคะแนน หัวคะแนนตอนนี้ใช้คนละครึ่งนะ คนละครึ่ง
ยังไง
เอาไว้ครึ่งหนึ่ง
<laughs>
อีกครึ่งหนึ่งเอาไปจ่าย
<laughs> ระวังนะ
แล้วต่อไปก็จะเป็นไม่สบาย
เดี๋ยวมันจะพลั้ง
เป็นไข้โป้ง
<laughs>
แล้วก็มีการจัดเวทีปราศัย
ปราศัย
ขนส่งยานยนต์โอ้โหเยอะแยะธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
แล้ว
จัดเลี้ยง
จัดเลี้ยง
จัดเลี้ยงไง
ค่อยเลี้ยง
ร้านอาหาร
เลี้ยงทีหลัง เลี้ยงตอนนั้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ซื้อข้าวซื้อของก็ ให้เครดิตกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน
การรับของการรับเงินอะไรต่างๆนี่มันมีกฎหมาย
แต่ต้องฝากนะครับว่าสำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรถแห่ป้ายโฆษณาคนเดินเครื่องเสียงห้องบันทึกเสียงอะไรก็ตามเนี่ยแนะนำนะครับให้รับเงินสดฮะ
โอ้อันนี้ชัดเจนเลยครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเลือกตั้งแพ้ส่วนใหญ่ไม่มาจ่าย
<laughs> ถูกมัดจำไว้สักครึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็รับเงินสดอย่างที่อาจารย์พัฒน์ว่า
ครับ
นะจะได้ไม่มีเส้นเงินนะแต่เดี๋ยวนี้คืนหมาหอนมันไม่มีแล้ว มันโอนตรง
มันโอนตรง
ไม่โอนไม่โอน
ไม่โอน
โอนมีบัญชี
ก็มี
ไม่โอน
มีปัญหา
มันมาด้วยหลากหลายวิธี
หลากหลายวิธี
เช่นมีการทอนจากการซื้อของให้ไปซื้อของร้านนี้แหละจ่ายแบงค์พันทอน 2,500 จ่ายแบงค์ร้อยทอน 2,000
นี่
โอ้วิธีการหลากหลาย
เขามีจุด
เขาเรียกว่ากลวิธีนะฮะ
ซึ่งกลวิธีพวกนี้เนี่ยน่าแปลกใจมากกกต.แต่ชาวบ้าน
ไม่เคยจับได้เลยไม่เคยจับได้
ผมว่าควรจะเอาชาวบ้านมาเป็นกกต.แล้วเอากกต.นะไปทำอย่างอื่นเถอะเพราะว่าไม่เคยจับได้แล้วก็ไม่รู้เลยเขาแจกกันยังไงไม่รู้เขาแจกกันที่ไหนเชื่อโอ้ยอาจารย์ผมเคยถามนะกกต.ผู้บริสุทธิ์ตอนนี้ท่านพ้นวาระไปแล้วเราบอกว่าเนี่ยซื้อเสียงหัวละ 2,000 เขตเนี้ย10,000 คน
ครับ
ก็200 ล้าน
200 ล้าน
ชวลิตอาจารย์พาร์ทเงิน200 ล้านสดๆแบงค์ปลีกๆมันจะขนกันมายังไงเป็นไปไม่ได้หรอกไอการซื้อเสียงน่ะเงินสดๆ200 ล้านเนี่ยมันกี่กระสอบมันจะขนกันมายังไงเราก็นึกในใจท่านควรไปบวชอ่ะเพราะท่านนึกว่าเงินสดๆ200 ล้านมันมาแบบแบงค์20เป็นกระสอบ
มันไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่มันนัดให้ไปรับตรงนู้นมันให้ไปเอาตรงนี้มันผ่านระบบอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยไม่ว่าเขาจะยุบสภากันในช่วงไหนหรือชิงยุบสภาหรือตรงตามไทม์ไลน์31 มกราคมไปยุบสภาอะไรก็แล้วแต่นี่นะ
ครับ
พึงจำไว้เลยว่าถ้าเขาจ่ายเงินเราเขาก็จะต้องมาถอนทุนเราอยู่ดีไม่มีใครหรอกที่จะเอาเงินมาให้เราฟรีๆอ่ะเขาจะต้องหาทางได้จากเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะ
แล้วถอนหนักด้วยนะเพราะไม่ใช่เขาถอนทุนคืนเดิมนะ
ใช่
สมมุติเขาใช้เงินไป 400-500 ล้าน
ครับ
เขาก็ต้องเผื่อไว้สัก 2-3 พันล้าน
ถูก
เพราะว่าเขากะว่าเขาลงอีกหลายสมัยไง
ใช่
เผื่อแพ้บ้างเผื่อชนะบ้าง
นะฮะแต่สำคัญที่สุดพี่น้องต้องระวังในเรื่องการซื้อเสียง
ครับ
คือแต่ว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเงินที่มาซื้อเสียงเนี่ยน่าจะเป็นเงินเทาเงินธุรกิจสีเทาเลือกคนที่เรารักเลือกพรรคที่เราชอบนั่นแหละ
ครับ
เราก็จะได้คนดีเข้าไปทำหน้าที่ในสภา
เอาที่มีอุดมการณ์เหมือนกันกับเราตรงกันกับเราและก็มีเหตุมีผลพอสมควร
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์
กด Subscribe และกดวิวแชร์
กดแชร์รายการ
ข้างทำเนียบ
ข้างทำเนียบ